สวัสดีค่ะ คนเกิดวันพุธ แม่หมอมาแล้วนะคะ มาบอกดวง คนวันพุธสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนะคะ คุณได้ไพ่ Hermit ค่ะ ไพ่ Hermit ไพ่พระฤาษี หน้าไพ่บอกถึงผู้ค้นพบสัจธรรมแห่งความโดดเดี่ยว และแสงสว่างแห่งจิตและปัญญา เป็นช่วงเวลาสงบนิ่งนะคะ มาฟังคำนายคำทำนายเลยนะคะ การเงินคนวันพุธค่ะ จากวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ เดือนกันยายนนี้นะคะ เป็นช่วงรายรับลดลง ถ้าที่ผ่านมา มีรายรับมากมาตลอดก็อย่าได้ตกใจไป เพราะเป็นช่วงเวลาสั้นๆในสัปดาห์นี้ พอพ้นไปแล้วก็จะกลับมาปกติได้ และดีขึ้น อขอให้คุณเข้าใจนะคะ มันเป็นช่วงที่ ขาลง มีขึ้นก็มีลงเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ มาเรื่องการงานนะคะ การงานคนวันพุธค่ะ เป็นช่วงการงานนิ่งๆ ถ้าทำงาน ประจำก็อยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างเหมือนเดิม คนค้าขายธุรกิจส่วนตัว ก็อยู่ในช่วงขาลงเงียบหน่อยค่ะ เงียบๆเรื่อยๆ แบบไม่คึกคักนะคะ แค่ประคองตัวไป ได้นะคะ ประคองตัวไปได้ ค้าขายได้แต่ก็ไม่มากนะคะ แต่ก็พอไปได้ ก็อย่าเพิ่งคิดขยับขยายค่ะ ชะลอไว้ก่อน ไว้ผ่าน ช่วงนี้ไปอะไรดีขึ้นค่อย มาคิดเรื่องขยับขยายนะคะ อามาเรื่องความรักคนวันพุธค่ะ สัปดาห์นี้ความรักก็ไม่เด่นค่ะ ต้องการความสงบเงียบไว้คิดอะไร ส่วนคนโสดคนไม่ อาจอยากโสดตลอดสัปดาห์หรือโสดตลอดไป เพราะชีวิตรู้สึกสบาย ไม่วุ่นวาย ไม่มีภาระ คือมันเหมือนโดดเดี่ยวแต่รู้สึกดีนะคะ ประมาณนั้น คนครองรักครองเรือน อยู่กันแบบนิ่งๆ ไม่มีอะไรตื่นเต้นหวือหวา หรือบางคู่ก็จะมีสิ่งให้เรียนรู้ศึกษา ในทางศาสนาหรือปฏิบัติธรรมก็มีค่ะ พากันไปหาความสงบ หรือพักผ่อนในที่เงียบๆค่ะ ลำพัง ถ้าคนมารักมาชอบช่วงนี้ก็จะอายุต่างกันเป็นสองรอบไปเลย ทั้งชายและหญิงนะคะ อามาสุขภาพกันเลยค่ะ สุขภาพคนวันพุธ ช่วงนี้จะอ่อนเพลียง่าย เหนื่อยง่าย หรือมีอาการภูมิแพ้ผื่นคันนิดๆหน่อยๆค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ให้พูดคุยกับคนใกล้ชิดบ้าง อย่าเอาแต่เก็บตัวเงียบๆลำพัง เขาเป็นห่วงคุณนะคะ อ่า แม่หมอก็มาบอกดวงอย่างนี้ทุกสัปดาห์ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ แม่หมอมาเป็นกำลังใจให้ทุกคน ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ